ถอดรหัสปรัชญากระทิงแดง ผ่านสายตาเฉลิมอยู่วิทยา จากเครื่องดื่มชูกำลังสู่ตำนานแบรนด์ระดับโลก ชายผู้อยู่เบื้องหลังปีกสีแดง เมื่อเรานึกถึงคำว่า Red Bull ภาพที่ปรากฏในใจอาจไม่ใช่แค่กระป๋องเครื่องดื่มสีเงินน้ำเงิน แต่เป็นภาพของนักกีฬาสุดขั้วที่ท้าทายขีดจำกัดของมนุษย์ รถแข่งฟอร์มูล่าวันที่พุ่งทะยานในสนาม หรือแม้กระทั่งภาพของชายที่กระโดดลงมาจากขอบอวกาศ Red Bull ไม่ใช่แค่เครื่องดื่ม แต่คือวัฒนธรรม คือไลฟ์สไตล์ คือสัญลักษณ์ของพลังและความกล้า ทว่าเบื้องหลังอาณาจักรอันยิ่งใหญ่นี้ มีชื่อของชายไทยคนหนึ่งเป็นแกนหลักสำคัญ เขาคือคุณเฉลิมอยู่วิทยา ทายาทของคุณเฉลียวอยู่วิทยา ผู้ให้กำเนิดกระทิงแดง และเป็นผู้ร่วมก่อตั้งบริษัท Red Bull GmbH ที่พลิกโฉมหน้าอุตสาหกรรมเครื่องดื่มและการตลาดไปตลอดกาล คุณเฉลิมเป็นมหาเศรษฐีที่แทบไม่ปรากฏตัวต่อสาธารณะ คำสอนและแนวคิดของเขาไม่ได้มาในรูปแบบของสุนทรพจน์ หรือหนังสือ How to แต่ถูกจารึกไว้ผ่านการกระทำ การตัดสินใจทางธุรกิจ และปรัชญาที่ขับเคลื่อนองค์กรมานานหลายทศวรรษ บทความนี้จะพาคุณไปสำรวจและถอดรหัสคำสอนเหล่านั้น ที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังความสำเร็จอันน่าทึ่งของ Red Bull รากฐานจากบิดา มรดกแห่งกระทิงแดงที่ประเมินค่าไม่ได้ ก่อนจะเข้าใจแนวคิดของคุณเฉลิม เราต้องย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้น นั่นคือมรดกที่คุณพ่อของเขา คุณเฉลียวอยู่วิทยา ได้สร้างไว้ กระทิงแดงไม่ได้ถือกำเนิดในห้องประชุมหรู แต่เกิดขึ้นจากความเข้าใจอย่างลึกซึ้ง ต่อวิถีชีวิตของคนทำงานในประเทศไทย ความเข้าใจในแก่นของลูกค้า คุณเฉลียวไม่ได้สร้างเครื่องดื่มสำหรับคนเมืองในห้องแอร์ แต่เขาสร้างมันเพื่อคนสู้ชีวิต คนขับรถบรรทุก กรรมกร ชาวไร่ชาวนา ที่ต้องการพลังงานเพื่อต่อสู้กับความเหนื่อยล้าในแต่ละวัน โลโก้รูปกระทิงสองตัวพุ่งเข้าหากัน คือสัญลักษณ์ของพละกำลังที่เข้าใจง่ายและทรงพลัง คุณภาพที่จับต้องได้ สูตรของกระทิงแดงถูกพัฒนาขึ้นเพื่อให้เห็นผลจริง ไม่ใช่แค่เรื่องของความรู้สึก รสชาติหวานเข้มข้น และส่วนผสมที่ให้พลังงาน คือสิ่งที่ตอบโจทย์ความต้องการของกลุ่มเป้าหมายได้อย่างตรงจุด ราคาที่เข้าถึงได้ คุณเฉลียวตั้งราคากระทิงแดงให้ทุกคนสามารถซื้อดื่มได้ง่ายทำให้มันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันของคนทำงาน มรดกที่คุณเฉลิมได้รับมาจึงไม่ใช่ แค่สูตรเครื่องดื่ม แต่เป็นปรัชญาของการสร้างผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์ความต้องการที่แท้จริงของผู้คน นี่คือรากฐานที่แข็งแรงที่สุด ซึ่งเป็นสินทรัพย์ที่สำคัญยิ่งกว่าเงินทุนใด ๆ จุดเปลี่ยนแห่งศตวรรษ การจับมือกับดีทริช เมเทซิช เรื่องราวของ Red Bull ในเวทีโลกเริ่มต้นขึ้นในปี 1982 เมื่อดีทริช เมเทซิช นักการตลาดชาวออสเตรีย เดินทางมายังประเทศไทย และได้ค้นพบว่ากระทิงแดงช่วยให้เขาหายจากอาการเจ็ตแลกได้อย่างน่าอัศจรรย์ เขามองเห็นศักยภาพที่ไกลกว่าตลาดในประเทศไทย และได้เข้าพบคุณเฉลียว และคุณเฉลิม เพื่อเสนอแผนธุรกิจที่จะนำเครื่องดื่มนี้ไปสู่ตลาดโลก จุดนี้เองที่วิสัยทัศน์ของคุณเฉลิมได้ฉายชัดออกมา การตัดสินใจครั้งประวัติศาสตร์นี้ แฝงไปด้วยแนวคิดที่ล้ำลึกหลายประการ คำสอนข้อที่ 1 มองเห็นโอกาสในที่ที่คนอื่นเห็นความแตกต่าง ในยุค 80 การนำเครื่องดื่มชูกำลังรสชาติแบบไทย ๆ ไปขายในยุโรป เป็นเรื่องที่บ้าบิ่น และแทบจะเป็นไปไม่ได้ หลายคนคงมองว่ารสชาติ ภาพลักษณ์ และกลุ่มเป้าหมายแตกต่างกันเกินไป แต่คุณเฉลียวและคุณเฉลียว มองเห็นโอกาสในการสร้างตลาดใหม่ พวกเขาไม่ได้คิดจะไปแข่งขันกับโค้กหรือเป๊ปซี่ แต่กำลังจะสร้างหมวดหมู่สินค้าใหม่ที่เรียกว่า Energy Drink คำสอนข้อที่ 2 เชื่อมั่นในพันธมิตร และมอบอิสระในการสร้างสรรค์ โครงสร้างการร่วมทุนของ Red Bull GmbH ถือเป็นกรณีศึกษาทางธุรกิจที่น่าทึ่งอย่างหนึ่ง ตระกูลอยู่วิทยาถือหุ้น 51%คือคุณเฉลิมและบุตรชาย และเมเทซิชถือหุ้น 49%แม้ฝั่งไทยจะถือหุ้นข้างมาก แต่ก็ได้มอบอำนาจการบริหารและการตลาดทั้งหมดให้กับเมเทซิช นี่คือบทเรียนอันยิ่งใหญ่เรื่องความไว้วางใจ คุณเฉลิมเข้าใจว่าความเชี่ยวชาญด้านการตลาดแบบตะวันตกของเมเทซิชคือ key เชียร์สู่ความสำเร็จในตลาดโลก เขาไม่ได้ยึดติดกับวิธีการเดิมๆ แต่เลือกที่จะเชื่อมั่นในพันธมิตร และให้อิสระในการดัดแปลงผลิตภัณฑ์ เพื่อสร้างตำนานบทใหม่ขึ้น ปรับสูตร เติมคาร์บอเนตหรืออัดก๊าซเพื่อให้ถูกปากชาวตะวันตก เปลี่ยนบรรจุภัณฑ์จากขวดแก้วสีชา สู่กระป๋องทรงสลิมสีเงินน้ำเงินที่ดูพรีเมียมและทันสมัย ปรับราคาตั้งราคาสูงกว่าน้ำอัดลมทั่วไปหลายเท่า เพื่อสร้างภาพลักษณ์ของสินค้าพรีเมียม ไม่ใช่เครื่องดื่มราคาถูก การตัดสินใจปล่อยมือ แต่ยังคงกุมบังเหียนในฐานะเจ้าของแบรนด์และสูตรดั้งเดิมนั้น คือการแสดงออกถึงภาวะผู้นำที่มองการไกลอย่างแท้จริง แก่นปรัชญาที่สร้างอาณาจักรคำสอนผ่านการกระทำ หลังจาก Red Bull เปิดตัวในออสเตรียปี 1987 มันไม่ได้ประสบความสำเร็จในทันที แต่ด้วยปรัชญาการตลาดที่ไม่เหมือนใคร ซึ่งคุณเฉลิมในฐานะผู้ร่วมก่อตั้ง ได้ให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่ Red Bull ก็ได้ค่อยๆ สร้างอาณาจักรขึ้น แนวคิดเหล่านี้เปรียบเสมือนคำสอนที่ทรงพลังที่สุด คำสอนข้อที่ 4 ให้ขายประสบการณ์ ไม่ใช่แค่ผลิตภัณฑ์ หรือ Sell an experience, not the product นี่คือหัวใจของ Red Bull พวกเขาแทบไม่เคยโฆษณาถึงรสชาติหรือส่วนผสมของเครื่องดื่มเลย แต่ทุ่มงบประมาณมหาศาลในการสร้าง และสนับสนุนประสบการณ์ที่เกี่ยวข้องกับแบรนด์ Red Bull Stratos การส่งฟีลิกซ์ เบาการ์เนอร์ไปกระโดดร่มจากขอบอวกาศนั้น ไม่ใช่การประชาสัมพันธ์ แต่เป็นการตอกย้ำสโลแกน Red Bull gives you wings หรือ Red Bull ให้คุณมีปีก ให้กลายเป็นความจริงเชิงสัญลักษณ์ ทีมแรกแข่งรถฟอร์มูล่าวัน การมีทีมแข่งเป็นของตัวเอง คือ Red Bull Racing และ Alpha Tauri ทำให้แบรนด์เป็นที่รู้จักในวงการกีฬามอเตอร์สปอร์ตระดับสูงสุด สร้างภาพลักษณ์ของเทคโนโลยี ความเร็ว และชัยชนะ อีเวนต์กีฬาเอ็กซ์ตรีม ตั้งแต่ Red Bull Rampage แข่งจักรยานเสือภูเขาดาวฮิล ไปจนถึง Red Bull Cliff Diving กระโดดหน้าผา พวกเขาสร้างพื้นที่ให้เหล่านักกีฬาผู้กล้า ได้แสดงความสามารถ และทำให้ Red Bull กลายเป็นสัญลักษณ์ของความท้าทาย ปรัชญานี้สอนเราว่า สิ่งที่ผู้คนซื้อนั้นไม่ใช่สิ่งที่คุณทำ แต่เป็นเหตุผลที่คุณทำมัน Red Bull ไม่ได้ขายเครื่องดื่มชูกำลัง แต่ขายแรงบันดาลใจที่จะก้าวข้ามขีดจำกัด คำสอนข้อที่ 4 สร้างหมวดหมู่ของตัวเอง แล้วก็เป็นเจ้าของมัน หรือ create your own category then own it Red Bull ไม่ได้พยายามเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของตลาดน้ำอัดลมที่มีเจ้าตลาดอยู่แล้ว แต่พวกเขานิยามตลาดใหม่คือ เครื่องดื่มชูกำลังในโลกตะวันตก การเป็นผู้บุกเบิกทำให้พวกเขาสามารถกำหนดกฎเกณฑ์ ราคา และภาพลักษณ์ของตลาดทั้งหมดได้เอง นี่คือกลยุทธ์มหาสมุทรสีครามที่สมบูรณ์แบบที่สุดบทหนึ่ง คำสอนข้อที่ 5 พลังของของแท้ และการตลาดแบบกองโจร หรือ Authenticity and Guerrilla Marketing ในช่วงเริ่มต้น Red Bull ใช้วิธีการที่เรียบง่ายแต่ทรงพลัง ส่งทีมงานขับรถมินิคูเปอร์ติดกระป๋อง Red Bull ยักษ์ไปแจกเครื่องดื่มฟรี ให้กับนักศึกษาในมหาวิทยาลัยช่วงสอบ หรือพนักงานออฟฟิศในช่วงบ่ายที่ต้องการพลังงาน สนับสนุนนักกีฬาและศิลปินท้องถิ่นที่ยังไม่มีชื่อเสียงแต่มีpassion อย่างเต็มเปี่ยม สร้างอีเวนต์แปลกใหม่อย่าง Red Bull Flugtag การแข่งขันเครื่องร่อนทำเองที่สนุกสนานและเข้าถึงง่าย การตลาดแบบนี้สร้างความรู้สึกที่จริงแท้และเข้าถึงได้ทำให้แบรนด์เติบโตจากรากหญ้าขึ้นมาอย่างแข็งแกร่ง แทนที่จะเป็นการโฆษณาจากบนลงล่างแบบบริษัทใหญ่ทั่วไปคำสอนข้อที่ 6 อยู่เบื้องหลังแต่กุมบังเหียน หรือ stay behind the scenes but hold the reins ปรัชญาสุดท้ายสะท้อนตัวตนของคุณเฉลิมและตระกูลอยู่วิทยาได้ดีที่สุด ท่ามกลางความสำเร็จระดับโลก พวกเขายังคงเลือกที่จะใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย และเก็บตัว ไม่แสวงหาแสงสปอตไลท์นี่คือคำสอนเรื่องพลังของความเงียบ ความสำเร็จไม่จำเป็นต้องป่าวประกาศ อำนาจที่แท้จริงไม่จำเป็นต้องแสดงออกตลอดเวลา การที่คุณเฉลิมและครอบครัวยังคงเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ และเป็นเจ้าของสูตรดั้งเดิมนั้น คือการกุมบังเหียนที่สำคัญที่สุด พวกเขาคือผู้พิทักษ์แก่นแท้ของแบรนด์ ขณะเดียวกันก็ปล่อยให้มืออาชีพด้านการตลาด ได้ติดปีกให้แบรนด์โบยบินไปทั่วโลก บทสรุป มรดกที่ยังคงติดปีก เรื่องราวของคุณเฉลิมอยู่วิทยาและ Red Bull คือมหากาพย์ทางธุรกิจที่สอนเรามากกว่าเรื่องกลยุทธ์การตลาด มันคือบทเรียนของการผสมผสานคุณค่าที่แตกต่างกันได้อย่างลงตัว มรดกแบบตะวันออก คือความเข้าใจในผลิตภัณฑ์ รากฐานที่แข็งแรง กับวิสัยทัศน์แบบตะวันตก คือการตลาดระดับโลก และการสร้างแบรนด์ การกล้าที่จะแตกต่าง คือสร้างตลาดใหม่ กับความอดทนที่จะรอคอย คือลงทุนมหาศาลในระยะยาว การให้อิสระแก่พันธมิตร คือเชื่อมั่นใน message กับการรักษาแก่นแท้ของตัวเอง คือเป็นเจ้าของสูตรและแบรนด์ คุณเฉลิมอยู่วิทยาอาจไม่ใช่ CEO ที่ขึ้นเวทีพูดสร้างแรงบันดาลใจ แต่ทุกการตัดสินใจและทุกย่างก้าวของ Red Bull ตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมา คือคำสอนที่ดังกว่าคำพูดใด ๆ เขาคือสถาปนิกเงียบผู้อยู่เบื้องหลังอาณาจักรที่มอบปีกให้กับผู้คนนับล้านคนทั่วโลก และพิสูจน์ให้เห็นว่า บางครั้งพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ก็มาจากความเงียบที่ทรงพลังที่สุดนั่นเอง